สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND นะคะ วันนี้เราก็มาดูว่าสีของดวงตามันจะบอกโรคได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะ เช็คด่วนนะคะ สีดวงตาบอกโรคบ่งบอกปัญหาถึงสุขภาพของคุณว่าเป็นอย่างไรค่ะ รู้ไหมว่าสีของดวงตาของเราสามารถบอกโรคเราได้ด้วยนะคะ มาตรวจสอบสุขภาพของดวงตาของท่านผ่านสีของดวงตากันเถอะ ดวงตาดำคล้ำมีภาวะโรคภูมิแพ้ โรคไซนัส หรือโพรงจมูกอักเสบ ตามีสีเหลืองกับทำงานผิดปกตินะคะ เสี่ยงต่อโรคตับอักเสบหรือโรคดีซ่านตาขาว มีจุดเหลืองที่หัวตาคอเลสเตอรอลสูง ตาขาวมีสีออกแดง เกิดการระคายเคือง ตาติดเชื้อหรือก็อักเสบตาดำ มีสีขาวโพลนภาวะเสี่ยงต่อโรคต้อกระจกตาดำ มีสีเขียว ภาวะเสี่ยงต่อโรคต้อหินนะคะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่เพื่อนรักแล้วห่วงใยได้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าความสุขยิ่งใหญ่ก็คือการเป็นผู้ให้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้าทุกท่านตลอดไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ